กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือวิตามินที่ช่วยชะลอความแก่ รักษาเซลล์ไม่ให้เสื่อมเร็ว มีงานวิจัยพบว่าวิตามินดีช่วยชะลอความแก่ ด้วยการปกป้องโครโมโซมนะครับ จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยออกัสตาประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าวิตามินดี มีบทบาทสำคัญในการชะลอความเสื่อมของร่างกาย นะครับ โดยช่วย ปกป้องการหดสั้นของเทโลเมียร์ ซึ่งเป็นโครโมโซม ซึ่งเป็นโครงสร้างคล้ายฝาปิดที่ปลายโครโมโซม นะครับ เทโลเมียร์ คือส่วนปลายของโครโมโซมที่ประกอบด้วยลำดับของคู่เบส ซ้ำๆทำหน้าที่คล้ายฝาครอบเพื่อปกป้อง DNA ภายในไม่ให้เสื่อม สภาพเร็วเกินไป ทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวทำให้เทโลเมียร์จะสั้นลงไปเรื่อยๆ หากสั้นเกินไปเซลล์จะหยุดแบ่งตัวหรือเข้าสู่ภาวะตายของเซลล์ ดังนั้นความยาวของเทโลเมียร์จึงถือเป็นตัวชี้วัดหนึ่งของอายุชีวภาพ และความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย วิตามินดีช่วยรักษาความยาวของเทโลเมียร์ได้ มีการศึกษานักวิจัยได้ติดตามกลุ่มอาสาสมัครจำนวน 1,031 คน ซึ่งมีอายุเฉลี่ย 65 ปี เป็นระยะเวลา 5 ปี โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งได้รับวิตามินดีขนาด 2,000 International Unit ต่อวัน ส่วนอีกกลุ่มได้รับยาหลอก ผลการตรวจสอบพบว่าหลังจากผ่านไป 4 ปี กลุ่มที่ได้รับวิตามินดีมีความยาวของเทโลเมียร์มากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับถึง 140 คู่เบส ซึ่งถือเป็นการปกป้องการหดสั้นได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ทั้งนี้เทโลเมียร์มักจะสั้นลงประมาณ 460 คู่เบสในช่วง 10 ปีตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการชะลอวัยได้ ก็ต้องระวังแต่ต้องพอดี ถ้าชะลอวัยมากเกินไปหรือว่า เทโลเมียร์ที่ยาวเกินไปอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคบางชนิดเช่นโรคมะเร็งบางประเภทได้ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ต้องเดินสายกลางเป็นดีที่สุด ปริมาณวิตามินดีที่ใช้สูงกว่าค่าแนะนำทั่วไปโดยปัจจุบันแนะนำให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 70 ปีรับวิตามินดีวันละ 600 International Unit และผู้สูงอายุ รับวันละ 800 International Unit นะครับ IU ก็ย่อมาจาก International Unit นะครับหรือหน่วยสากลใช้สำหรับวัดปริมาณของสารบางชนิดเช่นวิตามินหรือฮอร์โมนที่ให้ผลต่อร่างกายแม้ในปริมาณเล็กน้อย เช่นวิตามินดี 1 ไมโครกรัม จะเท่ากับ 40 International Unit ดังนั้นการได้รับวิตามินดีวันละ 2,000 International Unit หมายถึงได้รับวิตามินดีประมาณ 50 ไมโครกรัมต่อวันเลย ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับคำแนะนำที่ใช้ทั่วไป การใช้ International Unit ช่วยให้แพทย์และผู้ผลิตสามารถกำหนดขนาดยาได้แม่นยำมากขึ้น เพราะคำนึงถึงประสิทธิภาพที่ร่างกายได้รับไม่ใช่แค่น้ำหนักของสารเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคนทั่วไปควรรับวิตามินดีในปริมาณที่พอเหมาะสมพอเหมาะตามคำแนะนำของแพทย์ โดยเฉพาะหากเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงขาดวิตามินดีวิตามิน เช่นผู้สูงอายุหรือผู้มีปัญหาสุขภาพบางประการนะครับ แล้วแหล่งวิตามินดีที่ดีต่อสุขภาพมีอะไรบ้าง จากแหล่งธรรมชาติที่ถือว่าเพียงพอก็คือการรับแสงแดดในช่วงเช้าอย่างเหมาะสมนะครับ อีกประการคือการบริโภคอาหารที่อุดมด้วยวิตามินดี เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาร์ดีน น้ำมันตับปลา ไข่แดง และเห็ดบางชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นหันมาเลือกรับประทานแล้วก็ควรจะโดนแสงแดดบ้างโดยเฉพาะในช่วงเช้า แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะครับ อย่าเครียด อย่าอดนอนพักผ่อนให้พอ ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่นะครับ แล้วก็รับประทานพืชผักผลไม้เยอะๆนะครับ ก็จะทำให้อายุยืนขึ้น นอกจากวิตามินดีแล้วนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ